ของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะคะ เราก็จะมีตัวเลือก ให้ 2 ตัวเลือกก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรนะคะ เป็น GD Efficient Boost ซึ่งก็จะมา ด้วยกำลังเครื่องยนต์ 174 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตัน เมตรนะคะ ที่รอบ 1,200 ถึง 3,400 รอบนะคะ แล้วก็มีการ ปรับปรุงในส่วนของ ประสิทธิภาพในการเผาไหม้ในห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ลดแรงเสียดทานในกระบอกสูบ ซึ่งก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพให้กำลังสูงสุด แล้วก็ได้ความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed Super ECT นะคะ พร้อมระบบ Sequential Shift ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีอัตราทดเกียร์ที่เป็น Overdrive เนี่ยที่เกียร์ 5 เกียร์ 6 ก็จะทำให้สามารถรีดกำลังเครื่องในรอบต่ำได้นะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันในความเร็วสูง ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีการ มีปุ่มที่ช่วยปรับโหมดการทำงาน ก็รองรับกับการใช้งานให้ตรง กับการใช้งานได้มากที่สุดนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือมีการปรับปรุงให้ใช้ มีการปรับปรุงเป็นระบบ Dual VVTi ซึ่งก็จะให้กำลังเครื่องยนต์ที่ 139 แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ 183 นิวตันเมตรนะคะ ที่ 4,000 รอบ รองรับการใช้น้ำมัน E20 แล้วนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถประหยัดน้ำมันขึ้นได้ประมาณ 13% โทษค่ะ ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ เพิ่มเติมด้วยอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกต่างๆ ระดับพรีเมียมนะคะ เป็นอย่างเช่นพวกDVD Navigator ไซส์ขนาด 8 นิ้วนะคะ ซึ่งก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดณขณะนี้นะคะ รวมถึงอุปกรณ์พวก หน้าจอ Optimeter นะคะ เป็น MID TFT ขนาด 4.2 นิ้ว รวมถึง Steering Switch Push Start Smart Entry Auto Aircon นะคะ แล้วก็ที่นั่งคนขับแบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของการพับเบาะหรือว่าอุปกรณ์รองรับภายในนะคะ ก็จะมี รองรับในทุกๆที่นั่งนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งเนี่ยได้นั่งได้สบายมากที่สุด แล้วก็สะดวกสบายมากที่สุด รวมถึงรองรับอุปกรณ์รองรับกิจกรรมทุกรูปแบบนะคะ
อะไรบ้างกับการขับอินโนวาใหม่
นะครับก็หลักๆในสนามนี้เราพยายามจัดให้ทดสอบได้ให้แทบจะครบทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
ABS
อือฮึ
ด้วย traction control VSC
ครับ
นะครับครบเลยแล้วก็รวมถึงสมรรถนะของช่วงล่าง ช่วงล่างก็คือจะมีในเรื่องของสมรรถนะการหักหลบเปลี่ยนเลนการเกาะถนน
อือฮึ
แล้วก็รวมถึงพื้นผิวต่างๆ เช่นคอสะพานนะครับแล้วก็พื้นขรุขระแบบต่างๆ
ครับ อือฮึ
ที่เราจะได้ลองกัน ก็คือเรียกว่าครอบคลุม
ครับผมก็พูดง่ายๆทุกสภาพถนนในเมืองไทยก็จะเจอกันใน
นะครับการใช้งาน ใช่
ในสถานีต่างๆตามนี้
ใช่แล้วรวมถึงเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นหักหลบเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างนั้นด้วยซึ่งปกติเราจะหาทดสอบอย่างเงี้ยได้ยากเพราะบนท้องถนนเราทดสอบไม่ได้อยู่แล้ว
อืมฮึ อืม ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับเราก็จะได้ลองกันในนี้ด้วยนะครับ
อืมอย่างอันแรกนี่จะบอกอะไรฮะที่เรา
อันแรกเนี่ยเราเร่งออกตัวไปก่อนนะครับแล้วก็มีการชะลอความเร็วพร้อมกับเปลี่ยนเลนไปด้วยในช่วงแรกเพื่อให้คนขับเนี่ยมีความคุ้นกับรถดูโอเคน้ำหนักพวงมาลัยองศาพวงมาลัยเวลาเปลี่ยนเลนเบาๆก่อนเสร็จแล้วเราจะเข้าไปในพื้นที่ที่เป็น
ครับ อืมฮึ อืมฮึ อืม
wet brake เลย
ครับ
ก็คือดูในเรื่องของ ABS traction control แล้วก็ระบบ
อืมฮึ
VSC ซึ่งช่วยควบคุมเสถียรภาพรถเวลาที่รถมันเกิดสมมติเราเข้าโค้งเร็วเกินไปหรือเจอพื้นลื่นกระทันหัน
ครับ อืมฮึ
นะครับแล้วรถมันเกิดจะเสียอาการดูว่ามันจะช่วยดึงกลับมายังไง
ครับ อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู
นะครับ ได้ครับ
อันแรกก็เหมือนเอ็กซ์ไซส์ให้เราคุ้นกับรถ
ใช่ตรงนี้เราเร่งได้เลยครับเร่งไปเลยปึ๊ดถึงไพลอนคู่สีเหลืองคู่แรกเราแตะเบรกเพื่อชะลอเฉยๆเบาๆแล้วก็เปลี่ยนเลนไปด้วย
ครับ อืมฮึ
นะครับความเร็วประมาณ40ไหลเข้าไปในพื้นเปียก
ครับ
40ไหลไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆเจอสีแดงคู่แรกเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
เบรกเต็มที่ครับตอนนี้ ABS ทำงานแล้วลองเปลี่ยนเลนดูได้เบรกให้หยุดเลยเสร็จแล้วนี้เราลองเหยียบคันเร่ง
อืมฮึ
เต็มที่เหยียบสุดเลยครับ
ครับ
จะเห็นว่ารอบมันจะไม่ขึ้นมันจะถูกตัดลงมา
อืมครับ
นะครับ แล้วเวลาที่รถเกิดการเสียหลักหรือลื่นไถลเนี่ยมันก็จะพยายามควบคุมโดยการใช้เบรก ABS นี่แหละนะครับจับล้อทั้ง4เพื่อดึงให้รถกลับมาในทิศทางที่พวงมาลัยสั่ง
อืมครับผมก็
นะครับเพราะฉะนั้นคนขับยังเป็นคนควบคุมรถอยู่นะครับคือเราหมุนพวงมาลัยไปในทิศทางที่ต้องการไปรถมันจะพยายามนะครับประคองให้ไปในทิศทางนั้น
อืม ครับ ก็คือถึงแม้ว่าเราจะส่งคันเร่งไปก็จะไม่
มันจะตัดใช่
มันก็จะตัด
ถ้ามันตรวจเจอว่าล้อมีการหมุนฟรีนะครับเขาก็จะตัดให้
อันนี้เราไป
สลาลอมได้เลยครับเข้านี้เลยเร่งความเร็วไปเรื่อยๆตรงนี้เราใช้ความเร็ว60นะครับคงที่ไม่ต้องเบรกไม่ต้องยกคันเร่งเลย
สลาลมได้เลยนะ
นะครับใช้พวงมาลัยอย่างเดียวตรงนี้ดูช่วงล่างเต็มๆ
อืม
จากสลาลอมไปใช้ความเร็วต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเบรกตรงไปตรงไปอันนี้จะเป็นเปลี่ยนเลนกระทันหันสมมติสุนัขตัดหน้าหักหลบปุ๊บเต็มที่
อืม อืม อืม
นะครับรถมันก็ยังนิ่งยังตอบสนองได้ดี
อืมอืมอืม
โอเคตรงนี้เราสามารถเร่งต่อเนื่องได้เลยครับ
ครับ
อัตราเร่งเต็มที่โอเคเร่งไปเรื่อยๆนะครับพอไปถึงช่วงด้านหน้าที่เป็นแนวไพลอนสีเหลืองความเร็วจะถึงประมาณ100พอดีอันนั้นให้เราทำการทดลอง
ครับ ครับ
soft brake ดูได้แล้วเราจะมีน้ำอยู่ครึ่งนึงด้วยฝั่งขวา
อืมฮึ
ลองเบรกแล้วลงน้ำไปด้วย
ครับ
ดูน้ำหนักเบรกว่ามันตอบสนองเท้าเราดีไหมมันมั่นใจไหมเวลาที่เราป้อนน้ำหนักเบรกเข้าไป
อืม
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยูเทิร์นขวา พอยูเทิร์นไปแล้วมันจะมีchicane ดักอีกนะครับตรงนี้ก็จะได้ใช้พวงมาลัยเยอะหน่อยขวาต่อปุ๊บแล้วซ้ายเลย
อ่าฮะ อืมฮึ
ช่วงถัดไปก็จะเป็น road condition แล้วความเร็วที่ใช้ก็อยู่ประมาณ30นะครับคงที่ไปเรื่อยๆลองดูสะพานนี้เราจงใจ
อืม อืมฮึ
ทำให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นมานะครับก็คือช่วงล่างที่ดีเวลาที่เราโดดคอสะพานขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องไม่มีการเด้งหลายจังหวะหรือกระแทกแรงจนเกินไปนะครับมันจะต้องมีการซับคือลงปุ๊บเนี่ยมันจะต้องค่อยๆยืดขึ้นแล้วทีเดียวอยู่
ก็เหมือน ครับครับ อ่าฮะ อืม
ไม่มีการแบบเด้งเหมือนสปริง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็ให้เห็นถึงสภาพถนนต่างๆ
ใช่ครับเราก็จะมีเป็นรอยต่อถนนตัวหนอนเป็นหินหยาบเป็นลักษณะคล้ายๆฝาท่อนะครับ
ตัวหนอนอะไร อืม ครับ ผมว่า ช่วงล่างค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าให้อารมณ์ที่ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะ
ใช่ครับก็คือรุ่นนี้พยายามทำให้ตอบสนองเรื่องการใช้งานอเนกประสงค์มากขึ้นก็คือทั้งในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวลเป็นหลักแล้วก็ถ้าขับทางไกลต่างจังหวัดก็ยังได้สมรรถนะที่ดีเวลาหักหลบเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้ในความเร็วสูง
ใน อืม ครับ อืมอืมอืมผมว่าช่วงล่างค่อนข้างจะเด่นแล้วก็ห้องโดยสารค่อนข้างเงียบนะ
เงียบขึ้นดูหรูหรานั่งแล้วดูกว้างขวางสบายขึ้นครับ
ค่อนข้างเงียบเลย ใช่ใช่ใช่ครับ สองหนึ่งครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ใน รถ INNOVA CRYSTA นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.8 ใช่ไหมผมอยู่กับคุณหนิง
ครับผม
คุณหนิง
จาก
แนะนำตัวนิดนึง
ผมหนิงครับพัชระผ่องพัฒน์จาก I am Car ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่บน INNOVA ใหม่หรือว่าเขาใช้ชื่ออะไรนะคริส
ใช่ครับ All New Innova Crysta ครับ
ก็เป็นมี sub name มาด้วยนะครับให้รู้สึกว่ารถมันเป็น
ใช่ครับ
new model จริงๆ
ใช่ครับ
ตัวนี้เครื่องยนต์ ดีเซล
ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด 2.8V เครื่องยนต์ดีเซล
2.8V เครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับ
แรงมาก็173ใช่ไหม
74ครับ 174แรงม้าใช่ครับ
174แรงมา ครับ ซึ่งก็ ต้องบอกว่าเราขับมากรุงเทพเนาะมา
ใช่ครับจากกรุงเทพ
จุดหมายเราอยู่ที่เขาใหญ่แต่ว่าเราขึ้นมาทางเรียกว่าอ้อมมาเรื่อยๆนะจากบางนานะแล้วก็อ้อมมา
อ้อม ผ่านมากบินบุร
กบินทีบุรีเข้าทาง
ครับขึ้นทางปราจีน
ปราจีนบุรีแล้วก็ขึ้นมาเขาใหญ่หนิงขับเป็นไม้แรกขับแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ขับแล้วรู้สึกว่าขับสบายขึ้นครับขับสบายเนื่องจาก
อือฮึ
ตัวรถมีการปรับเซตไม่ต้องเอาพูดถึงหน้าตาหน้าตาสดใหม่อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของการ performance ของรถเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซล
อือฮึ
นะครับมีการปรับ
ครับ
ให้แบบ smooth ขึ้น
อืม
นะฮะการส่งกำลังต่อเนื่องขึ้นเกียร์
อือฮึ
จากรุ่นเดิมเป็นออโต้4 speed
ครับ
ตัวนี้เป็นออโต้6 speed
อืมรุ่นเดิมต้องบอกว่าโบราณนะ
นะครับแล้วก็ ใช่ใช่ครับแล้วก็อัตราทดก็เรียกว่า
<laughs> ครับ
ปรับให้มันนุ่มนวลขึ้น
อือฮึ
แรงบิดก็เป็น flat torque คือมีให้ใช้ตั้งแต่ประมาณ1,200
ครับ อ่าฮะ
ถึง 4,000
อืม
เพราะว่าเติมนิดๆมันก็ไหลไปเรื่อยๆเป็นรถครอบครัวใช่
ก็มาอ่าครับผม แล้วก็ ชอบตรงไหนที่ขับแล้วรู้สึกชอบ
คือที่ขับรู้สึกชอบคือขับสบาย
ขับสบาย
ขับสบายครับ
อืม
เหมาะกับเขาเรียกว่า คือ All New Innova เนี่ยเป็นรถเรียกว่าเป็นรถครอบครัว
อืม
เป็นรถครอบครัวเพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจว่าจะเป็นปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะ
อ่าไม่ใช่อารมณ์นั้น
ใช่ไม่ใช่อารมณ์นั้นครับ
อืมฮึ
เรียกว่ามีความขับสบายขึ้นกว่า
ครับ
รุ่นที่แล้ว
อืมฮึ
นะครับความเร็วเดินทาง100 120 จ่ายไต่ขึ้นมาเรื่อยๆขับชิวๆนะนั่งคุยกับแฟนเล่นกับลูกสบายๆ
ครับ อืมฮึ อืม
ไม่เครียด
ไม่เครียด
ครับ
คือต้องเข้าใจก่อนว่า INNOVA เนี่ยพื้นฐานเนี่ยเขามาจาก ตัว Revo ก็อยู่ใน IMV ตั้งแต่เป็นโปรเจกต์ที่ทาง Toyota เขาวางมาแล้วล่ะ ตั้งแต่โมเดลแรก
ใช่
แล้วก็ตัว IMV เนี่ยเขาก็มีตัว Revo อย่างที่ผมบอกเป็นฐาน เป็น base แล้วก็มา
เป็นเบส
ถ้าทำเป็น SUV ก็คือ Fortuner ที่ขายดิบขายดีในบ้านเรา
ใช่ครับ
ถ้าเป็น INNOVA ก็เป็น MPV
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็ขายดิบขายดีในอินโดนีเซีย
ถูกต้องครับ
นะครับ แล้วเราก็นำเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นคนก็ต้องเข้าใจว่าบุคลิกของรถเนี่ยเขาจะไม่ใช่สไตล์แบบรถขับสนุก
อ่าฮะ
ใช่ไหมจะไม่ใช่สไตล์รถขับสนุกให้อารมณ์แบบ มันอะไรไม่ใช่สไตล์อย่างนั้น
ใช่
แต่ว่าด้วยบุคลิกของรถที่เป็นสไตล์ MPV เนี่ย อย่างที่หนิงบอกเขาก็คือให้อารมณ์ที่ขับสบาย
ขับสบายใช่ครับสบายขึ้นกว่าโมเดลที่แล้วสบายขึ้นมาก
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ แล้วก็ในเรื่องจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เป็นไง
ผมชอบจังหวะการเปลี่ยนเกียร์กว่าโมเดลแล้วเรียกว่าอย่างที่บอกครับว่าเกียร์จาก4เป็น6เนี่ยแล้วอัตราทดเรื่องเรียกว่าซอยเยอะขึ้นจาก4เป็น 6
ครับ อืมฮึ ครับ ครับ
เพราะนั้นอาการแบบสมมติเติมคันเร่งไปฟ้าจนถึงรอบที่มันต้องเปลี่ยนเกียร์เนี่ย
อืมฮึ
มันจะเปลี่ยนเกียร์แบบ ปื๊ด
อ่า
คือถ้าเป็นกราฟมันก็จะเป็นแบบเป็น smooth ขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ได้แบบปื๊ดแล้วก็ เหมือนกราฟหัวใจนะที่แบบมีจังหวะตกแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะฮะ
<laughs> อ่าฮะ
เป็นกราฟแบบ smooth ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่ง
ครับ
นุ่มนวลครับขับสบายนุ่มนวลเติมคันเร่งครับเนียน
อืมฮึ คือเท่าที่ผมได้ขับนะ ผมก็ขับในช่วงที่สองต่อจากหนึ่งเนี่ย ผมว่า สิ่งที่เห็นเลย ผมว่าห้องโดยสารค่อนข้างจะเงียบ
ๆใช่ครับเงียบ
ถ้าเราเข้าใจว่ารถคันเนี้ยนอกจาก คือพื้นฐานเขาเป็นรถปิกอัพแล้วก็ด้วยตัวรถที่ค่อนข้างจะใหญ่
ใช่
ก็จะอาจจะรู้สึกว่าโต้ลมแต่ว่าขับสัก100 120เนี่ยเสียงลมเข้ามาน้อยมาก
ใช่ครับ
จะรู้สึกว่ามีเสียงลมเข้ามารำคาญก็คือสัก130 140ขึ้นไป
ใช่ใช่จะ
อ่า
มีให้ได้ยินบ้าง
มีให้ได้ยินบ้างนะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า อันนี้คือ base ปิกอัพที่ผมย้ำนะ เพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยพอไปขับรถในสไตล์ที่เป็น MPV ที่พื้นฐานเป็นจากรถนั่งเนี่ยจะรู้สึกว่ามันนุ่มนวลมันสบายกว่า
มันจะอีกเรื่องหนึ่ง
มันจะอีก feeling หนึ่ง
ใช่อีก feeling หนึ่ง
มันจะอีก feeling หนึ่งแต่ว่าต้องเข้าใจว่ารถพวกนั้นก็ราคาจะแพงเลย ถ้าจะเห็นในบ้านเราก็จะนำเข้ามานะครับราคาก็จะสูงเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ ในเรื่องของ การ maintenance ก็จะแพงกว่าเลย
อืมฮึ
นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นในลักษณะรถแบบนี้ แต่ว่าอาการอย่างที่เราคุยกันก็จะมีอาการ แอบกระเด้งบ้าง
อ่า ในส่วนของด้านหลัง
โดยเฉพาะด้านท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าอย่างเราขับด้านหน้าเนี่ยเราจะจับอารมณ์ได้นะ
ด้านหลัง ใช่ครับจะมีดีดดีดบ้างนิด
ว่า จะมีบ้างแอบกระเด้งกระดอนบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าอาจจะต้องมีน้ำหนักกดทับหน่อย
ๆใช่ ใช่แต่อันนี้คือเราที่เรารู้สึกได้เพราะว่าเรานั่งแค่สองคนข้างหน้า
ใช่ใช่
ครับถ้านั่งเต็มเต็มพื้นที่อย่างด้านหลัง
ครับ ครับ
แต่นั่งห้าตำแหน่งหรือเจ็ดตำแหน่งเนี่ยอาจน้ำหนักที่กดทับอาจจะช่วยให้มันเกิดความนุ่มนวลมากขึ้นใช่แล้วก็ไม่ดีด
อืมฮึ นุ่มนวลมากขึ้นฮะฮะ ครับ ในเรื่องของ การบังคับเลี้ยวเป็นไง ที่เราได้ลองขับกัน
การบังคับเลี้ยว พูดง่ายๆอย่างที่บอกครับว่าเป็นรถครอบครัวเพราะฉะนั้นในการเลี้ยวหรือการอะไรมันทุกอย่างมันถูกเซตมาให้มีความ
ครับ
smooth
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเกิดคุณคาดหวังการตอบสนองแบบว่า ฟึบฟับฟึบฟับอะไรเนี่ย
คมคมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
คมเนี่ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ในรถคันนี้แน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่รถคันนี้แน่นอนอ่า
เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจว่ามันคือรถครอบครัวที่ต้องการความ นุ่มนวลต่อเนื่องพูดง่ายว่า smooth ในทุกการควบคุม
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นกำลังเครื่องยนต์การส่งกำลังการ
ครับ
control พวงมาลัยคันเร่งทุกอย่าง
อ่าฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคันนี้จะเป็นอารมณ์เหมือนรถยนต์นั่งที่แบบไป smooth smooth นะครับนุ่มๆนะฮะ
อืมอืม อืมอืม ครับมันจะไม่ใช่มีอารมณ์แบบสนุก
ใช่ใช่
คมอะไรไม่ใช่คือถ้าจะต้องการอารมณ์แบบนั้น
ใช่
ไปลองเลือกรถคันอื่น
ใช่ครับใช่แต่ถามว่ามีไหมมีครับมีได้แต่ไม่ถึงกับจะอาจจะคาดหวังว่าแบบพุดปัดพุดปัดไม่ครับมีให้ในการตอบสนองที่แบบค่อนข้างทันใจแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะคม
<laughs> อ่ามี มีได้ อืม ไม่ ครับ อืมฮึ
นะฮะ
ครับ อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยผมดูที่หน้าจอตอนนี้ของเราอยู่ที่ 12.9 กิโลเมตรต่อลิตร
ครับ
นะครับขับมาจากกรุงเทพเร็วบ้างช้าบ้างรถติดบ้างอันนี้ก็เฉลี่ยเหมือนใช้งานจริงอะแหละ
ตาม condition ใช่
เหมือนใช้งานจริงเลยนะครับ แล้วก็ในห้องโดยสารจริงๆแล้วได้บอร์ดด้านหน้าเนี่ยก็ถอดมาจากรีโว
อารมณ์เดียวกันอารมณ์เดียวกัน
ถูกไหม อารมณ์เดียวกันแต่ว่าเธอถูกเติมให้หรูขึ้น
ใช่ครับโดยแผงคอนโซลที่มีลายไม้
นะครับถูกเติมให้หรู นะครับที่ผมชอบนะแผงประตูตรงนี้ แผงประตูด้านข้างเนี่ยเขาจะมีการออกแบบมีการซ่อนที่วางของ
ให้มันมีมิติขึ้น
มีกำมะหยี่ด้านข้างให้ดูรู้สึกหรูหราขึ้น
ใช่ครับ
นุ่มนวลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาเก็บรายละเอียดตรงนี้ดี แต่ว่าสิ่งที่ผมติงนะตะกี้เราคุยกันคือช่อง USB เนี่ย
อ่าใช่ใช่ครับใช่
เท่าที่เราหากันเนี่ยมีอยู่ช่องเดียวนะตรงนี้
อ่าใช่ครับ
ตอนเนี้ย ยังไม่แน่ใจว่าจะมีซ่อนหรือเปล่าแต่เท่าที่เราหากันตอนเนี้ย มีช่องเดียวผมว่า
เพราะว่ารุ่นตอนนี้ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบ จุดบุหรี่ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะฮะ
ครับ ช่องจุดบุหรี่เป็นช่อง12 โวลต์ ซึ่งตรงนี้เรามองว่ามันน้อยไปนะสำหรับรถ7ที่นั่งแล้วก็รถสมัยนี้
ใช่ครับ
ถือว่าน้อยมาก ที่วาง
ถือว่า สักสองสามสองตำแหน่งก็น่าจะโอเคหน้ากับด้านหลัง
ควรจะต้องมีนะอย่างน้อยๆนะแต่ที่วางแก้วนี่เขามีมาให้เยอะนะตรงนี้มี
ใช่ มีครับมีหน้าก็มีแล้วก็ตรงโซนกลางก็มี
ตรงนี้ ข้างประตูก็ยังได้อีกนะ
ก็ยังวางได้อยู่ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็คือแต่ก่อน Toyota ผมว่าเรื่องพวกนี้มีให้น้อยนะ
อือฮึ
แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าค่อนข้างจะเยอะละ
ใช่ครับเรื่องของฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ก็ถือว่า ใช่เริ่มให้รายละเอียดเยอะขึ้น
รายละเอียดเริ่มรายละเอียด